นอยชแลนด์นะครับ เปิดบ้านเจอกับยูเวนตุส นอยชแลนด์เป็นบ๊วยของกลุ่ม E ครับ
Chance on it.
ส่วนยูเว่ก็ยังคงต้องลุ้นกับชักทั้งชัคตาร์โดเนตสแล้วก็เชลซี ยูเวนตุสครับลุยขึ้นมาทางซ้าย เปิดเข้ามาตรงนี้ได้วิ่งเข้ามาแป้บอลไปตรงตัวแฮนเซน
The Danish press were rather upset that they weren't given the chance
มาใหม่ครับยูเวนตุส
Here's Giovinco.
โจวินโกโจวินโกดึงเข้าซ้ายยิงตัวซับมาไม่ทันครับโอ้โห
Hansen's hands
เซฟไปสองหนแล้วครับแฮนเซน
Well, if they are going to get anything.
เป็นซ้ายของโจวินโกฟรีคิก ของแบ็กแมนปั่นโค้งเข้าไปเลยครับโอ้โห เอาละครับเป็นเรื่องครับน้อยชแลนขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากเบ็คแมนครับปั่นได้สวยงามจริงๆครับยาลุจิบุฟฟอนไปยังไงก็ไม่ทันครับโอ้โห
That poor start.
ไปปัดถึงแล้วครับควักถึงแต่ว่าควักไม่ออกครับบุฟฟอน
Into the corner.
ยอดเยี่ยมครับน้อยชแลนนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ยูเว่บ้างลุย โจวินโกอีกแล้วแล้วตัวซ้ำตัวซ้ำมุมมันแคบไปหน่อยติดเซฟโอ้โหสองดาบไม่ได้ครับ
Well, he's had some routine saves to make.
อิสลาแหละครับที่ซ้ำดาบสองดาบแรกเป็นโจวินโกฟรีคิกของยูเว่
It is Pirlo.
ปั่นโค้งของปีโลติดเซฟแฮนเซน
Well, I think it's
วันนี้เซฟอุตลุดเลยนะครับ
him, not Giovinco.
ยูเว่มาต่อ วีดาวชิงหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วได้ยิงบอลไม่ตรงกรอบอีก แม่แฮนเซนเอาอีกแล้วครับน่าจะเซฟของแฮนเซนครับน่าจะเป็นจังหวะเซฟเป่าปากเลยครับ ยูเว่ มาแบบ one way เลยครับอิสลาเปิดมาเสาแรกได้ตวัดเอาละครับ เดียโก้บูชินิชครับ นาทีแปดสิบเอ็ดยูเวนตุสไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
Around here, but
บอลจากอิสลาและแปะ ยอด